ขยันเดินมากเลยเนี่ยเดิน เดินประมาณถึงสามเวลาเลย พอเดินไป มันมีอยู่ช่วงหนึ่งหลวงพ่อ มันเหมือนไม่มีตัวตน มันหายไปเฉยๆทั้งตัวทั้งตัวเราเนี่ยไอ้ขามันก็เดินไปอย่างเงี้ยนะนะคะ
อืม
มันก็เดินไอ้จิตมันก็ไม่มีมันก็ลอยๆไปอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งมันเป็นอยู่วูบหนึ่ง แล้วเราก็รู้อ๋อไอ้นี่มันมันคือถ้าเราไม่มีตัวมันก็ไม่มีสังขาร มันก็เลยมีความรู้สึกอ๋อไอ้ตัวตน ละเอียดมันมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเจ้าค่ะ
เออมันจะเป็นไงก็ช่างมัน
มันมองเห็น เจ้าค่ะ
เพราะเราจะไปที่ว่าไม่มีความคิดอะ ไม่มีทุกข์ เราเอาตรงนั้น เพราะมันจะลงที่ใจ
เจ้าค่ะ
คือไม่มีความคิดไม่มีทุกข์
ใช่เจ้าค่ะ
ตัวมันจะเป็นยังไงอะไรต่ออะไรอย่าไป
มันมันลอยมันลอยเหมือน
เออ ไอ้ตัวนั้น
จิตจิตก็ไม่มี
มันกลายเป็นไปรู้ไปอยากรู้มัน
ไปอยากรู้อีก
เออ
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปรู้มันเป็นอะไรกันแต่ไม่มีทุกข์ เอา เอาหัวใจของมันก่อน
เจ้าค่ะ
ไม่คิดไม่ทุกข์
พอ จิตมันกลับมาอยู่กับอายตนะใหม่ มันก็เดินเดินไปมันก็เขาก็แสดงให้เห็นไอ้สัตว์เล็กสัตว์น้อยมันก็ผสมพันธุ์
อืม
มัน โอ้ยนี่ไงไอ้ตัวที่มันดึงสัตว์โลกที่ นะไอ้ตัวกามซึ่งหลวงพ่อเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งไอ้ตัวเซ็กอ่ะใช่ไหมเจ้าค่ะ มันโอ้แต่ตัวนี้แม่ชี เอ่อรังเกียจมานานแล้วนะเจ้าค่ะมันเหม็น เราเรารู้สึกว่าอย่างสมมติใครมีเมื่อก่อนนะ เอ่อใครมีมีกามมากเราจะเหม็น นะคะ แล้วก็ มันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว แต่ว่า พอเรามาบวชเป็นชีเรามันมันเข้าใจแล้วว่ามันเป็นธรรมชาติของ เอ่อสัตว์โลก แล้วก็เลยเห็นไอ้ตัวลึกที่มันดึงดูดสัตว์โลกที่มันให้วนเวียนอยู่เนี่ย มันก็ไอ้ตัวนี้แหละ เจ้าค่ะแล้วมันก็เลย ไม่ไม่ไม่มีอะไรมันก็ไม่รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันมันแค่ดวงจิตมันไม่มีหญิงมีชายแล้วเจ้าค่ะ
อืม
มันก็เมตตา
อันนี้ เราเห็นนี่คือเราเห็นปฏิกิริยา
เจ้าค่ะ
แต่เราไม่เห็นที่มาของมัน
เจ้าค่ะ
ปฏิกิริยาที่เป็นเซ็กเนี่ยเราเห็นแล้ว
เจ้าค่ะ
แต่เราไม่เห็น ที่มาของมัน
ค่ะ มันมันฝังมันฝังมาอยู่
นั่นแหละที่มาของมันมาไง
กับจิต มีแต่มีความรู้สึกว่าไอเนี้ยมันคู่มากับจิตไอที่มัน
นั่นแหละมันกู้มา
เจ้าค่ะ
เริ่มต้นจากจิตมันยังไม่มี
ค่ะ
เป็นความไม่รู้คืออวิชชา
เจ้าค่ะ
พออวิชชา เกิดการเปรียบเทียบ ไอ้นู่นสว่างน้อยนี่สว่างมาก ไอ้นั่นสีสวย ไอ้นี่สีไม่สวย
เจ้าค่ะ
แค่เปรียบเทียบไปเกิดสังขาร สังขารจิตที่สังขารละเอียดเกิดขึ้น
เจ้าค่ะ
พอสังขารเกิดขึ้น มันก็เริ่มยึด
ค่ะ
ระหว่างที่เริ่มยึดเนี่ยอีกสาขา มันก็มีความอยาก
ใช่
ไอ้ความอยากตัวเนี้ย ที่ไปทำให้เกิดเซ็ก
ใช่
เห็นไหมมันต้องเดินเข้าไปอย่างนี้เลย งั้นตรงนี้เราก็เลยพยายามถอนความอยาก ความอยากมันมาจากไหนล่ะ มันมาจาก เราไม่เห็นภัยของ วัฏฏะสงสารคือกบกินยุงงูกินกบ
เจ้าค่ะ
หมูกินงูคนกินหมูยุงกัดคนเป็นวงจร
ระบบนิเวศค่ะ
เนี่ยวัฏฏะมันเป็นแบบนี้ เหมือนหนูถีบจักร เนี่ยวัฏฏะเป็นแบบนี้ ออกมาไง คือไม่ต้องมองว่าเซ็กมองอะไร ไอ้ตัวนี้แหละเหตุที่มันเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยเพราะเซ็ก
เป็นวัฏจักรของมันค่ะ
เซ็กทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดตรงนี้ เพราะทำให้มีการเกิดการตาย
เจ้าค่ะ
มันก็เลยหมุนอยู่ในนี้ แล้วจะถอนออกมายังไง แม้เราจะมองไม่เห็นทางถอน เราเห็นแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยทำให้เกิดเซ็กแล้วก็หมุนอยู่อย่างเงี้ย
มันเบื่อเจ้าค่ะ
เออ มันต้องเบื่อหน่าย
เบื่อหน่ายใคร
แต่ไม่ใช่เราเห็นว่าเบื่อ เชื่อคำสอนของท่าน
ใช่
ท่านจะถามเราว่าเบื่อยัง
ค่ะ
เออ เราก็ ในจิตที่มันกำลังหมดเรี่ยวหมดแรงในการไล่กัน ไล่กินกันน่ะ มันหมดเรี่ยวหมดแรงกันลองดู เดินหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วมีคนถามเบื่อเดินยัง เออ เอาละ <laughs> อย่างเงี้ย ก็เหมือนกัน อันนี้พระพุทธเจ้าถาม เบื่อยัง โอ้ย เบื่อแล้วพระเจ้าค่ะ นี่แหละ ก็เบื่อหน่าย มันก็เลยคลายกำหนัด เราก็ไม่ต้องไปสนใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันคลาย ไม่ต้อง ก็เพราะ เพราะศรัทธาต่อเสียงของท่าน มันก็เลยปล่อย
ที่แรกมันมันเถียงหลวงพ่อในใจว่า ก็เราเราไม่ไม่มีตัวเนี้ยเมื่อเราวางกองรูปได้แล้วมันก็ไม่มีอยู่แล้ว
เออ
มันมันเถียงแต่นี่หลวงพ่อมาเจาะให้เห็นว่ามันให้มองภาพรวมว่าทุกอย่างมันก็คือ
เออ เออ
ระบบนิเวศเจ้าค่ะ
เออ ใช่ ก็นี่แหละ
เจ้าค่ะ
แล้วมันติดอยู่ในใจ แล้วมันไม่มีวิธีถอนอย่างอื่นเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เนี่ยเราก็หาวิธีถอนมาโอ้ยเป็นหลายปี มันไม่มีเลยเป็นสิบปีหาวิธีถอนตัวเนี้ย มันก็อยู่ตรงสั้นตวาดให้เบื่อยัง แค่นั้นแหละ แต่มันสงบระงับได้เบาๆ แต่มี
ค่ะ
ยังมีอยู่กลางจิตนะ
มันคอยจะเถียง ตัวเก่งมันทำงานเอาก็มันวางกองรูปไปแล้วแล้วมันจะไปมันจะไปมีหญิงมีชายอะไรอย่างเงี้ยนะมันมัน
<laughs>
มันเถียงตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าเถียงในใจเฉยๆ
เออ
ค่ะ ก็มองมองภาพรวมแล้วโอ้มันก็เป็นระบบนิเวศจริงๆ
เนี่ยก็จะเห็น ไอ้ตัวเถียงมันถูกดับไปตอนดับสังขาร
เจ้าค่ะ
ตัวเถียงมันดับ
เจ้าค่ะ
พอตัวเถียงมันดับไอ้กบกินยุงงูกินกบเลยไม่มีตัวเถียง เออก็ดูแต่เบื่อหน่าย
เจ้าค่ะ
แต่ไม่รู้ออกไง อยู่ในกรงเหมือนหนูติดจักรอะ
ค่ะ
ไม่รู้จะออกไง จนกระทั่งได้เสียงพระพุทธองค์ตรัสมา เออ เบื่อแล้วเบื่อก็หยุดถีบสิ
ค่ะ
<laughs>
จริง
พอหยุดถีบกงจักรก็ไม่หมุนไง
ค่ะ
เออ
ใช่
เออ
ใช่ใช่ เขาก็มีของเขาอยู่อย่างนั้น <laughs> ก็เลยตอนนี้มันก็เลยสบายสบาย มันก็สงบ
แต่ต้องจับหัวใจมันไง
เจ้าค่ะ
ก็คือไอ้ที่สงบได้เพราะ ไม่มีคิด
ค่ะ
คิดหมดแล้ว คิดหมดแล้วเพราะ เรา เห็นอกเห็นใจ
ค่ะ
คิดเกิดจากการเห็นอกเห็นใจ
ค่ะ
เห็นอกเห็นใจระบบนิเวศที่เขาทำงานกันเป็นทีม คิดมันก็จะหายไป อยากอะอยากหายไปเพราะเบื่อหน่าย นี่แต่ถ้ายังมีอยากอยู่ไม่ว่าอยากกินอยากอะไรเหมือนกันนั่นแหละต้นเหตุ
อยากมันก็เป็น
<laughs> อยากกิน
ตอนนี้
อยากอะไรต้องบอกไม่เกี่ยวกับเซ็กเลยนั่นแหละลงมาลากเงามาตัวเดียวกัน อยากทั้งนั้น
อยากที่เป็นกุศลก็เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันหมด <laughs> ทั้งกุศลและอกุศล พอลงไปถึงตัวนั้นถึงกุศลและอกุศลไอ้ตัวแบ่งแยกนี้ มันก็ยังมีอะไรอยู่ในนี้ทำให้เกิดกุศลอกุศลมองลักลงไป อยาก
ค่ะก็ก็เห็นตัวเห็นตัวมันแล้วแต่ว่าในเมื่อเรายังอาศัยขันธ์นี้อยู่มันก็ทำไปเท่าที่ แต่มันไม่
เออ ที่นี่แหละก็เราก็เลี่ยงไปออกตรงนี้แต่ไม่เลี่ยงเข้าไปหาแก่น
ค่ะ
เห็นไหมถ้าเจาะตรงเข้าไปหาแก่นนี่ นี่เราเลี่ยงมาไปหาขันธ์ <laughs> ไม่ใช่ใจ <laughs>
โอ้ จริง
ใช่ไหม
ค่ะ
เราเลี่ยงมาหาขันธ์
อืม
หาคำอธิบายที่ขันธ์ ลงไปหาใจดิแกมายังไง
ค่ะ
เออ เออลงไปหาใจ
เข้าใจเจ้าค่ะ
อ๋อ แกยังไม่เบื่อ เห็นไหมล่ะตรงนั้น คือเราไปเจาะจงว่า ให้เบื่อหน่ายเซ็กอย่างเดียว แต่พระพุทธองค์บอกว่า เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายทุกอย่างในวัฏจักรวัฏจักรไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเซ็กก็ได้ ไอ้ตัวนั้นก็เป็นทำให้เกิดเซ็ก
ค่ะ ต้นเงามัน
เออ ก่อนไปหาต้นเหง้ามันหาปมมันก่อน แต่เห็นว่าปมในชีวิตทุกอันนะ เมื่อเมื่อจับปมในชีวิตแล้วเนี่ย มันถึงเข้ามาหาเซ็ก ปมในการอยากมีอยากเป็น อยากได้ อยากทั้งหลายอ่ะ นี่คือปมระดับนี้ ใต้ปมระดับนี้ลงมาโยงเข้าหาเซ็กหมด <laughs> เหมือนซ่อนขนาดนี้ ไอ้นี้พอเราไปถึงอยากได้อยากมีอยากเป็นปั๊บ เราจะแฉลบไปหาสังขารหมดเลย ไม่ลงหาตรงเข้าไปละข้างล่าง นี่คือสิ่งที่มันซ่อนเร้นไว้ นี่การจะลงหาข้างล่างนี่ไม่มีทางลงเลย ต้องใช้คำสอนของพระพุทธองค์
ค่ะ ถึงสุด
แต่ลองพิจารณาดูวันนี้ ตรงเนี้ย
ค่ะ
ทุกอย่างมาลงไปสู่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากอะไรทั้งหมดนี่ก่อน
ค่ะ
ไม่มีเกี่ยวกับเซ็กเลย
ค่ะ
เซ็กซ่อนอยู่ข้างล่าง <laughs> พอระงับความอยากพวกนี้ เราสามารถเข้าหาระงับความอยากนี้ได้ นะ ก็ใช้ได้ ถ้าเดี๋ยว ตรงเนี้ยลงไปหาเซ็กลงไม่ได้ แต่มันก็จะซ้ำซากอยู่ไอ้ตรงเนี้ยหมด เป็นกบกินยุงงูกินกบงูใหญ่กินงูเล็กหมุนอยู่อย่างนี้แหละ ถามเบื่อไหมเบื่อจะไม่จะเบื่อไงแต่ก็ต้องทำ
มันมันเหมือนมันอิ่มอารมณ์ที่มันไอตัวตัวที่ว่าเราไม่อยากเนี่ยนะคะ
เออ
มันอิ่มแล้วเราไม่ต้อง พึ่งพาคือมันมีความสุขได้ได้กับตัวเอง
อืม
โดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาอายตนะภายนอก ได้
ใช่
ตัวนี้คือมัน
นั่นแหละอิ่มอารมณ์
มันใช่
นั่นแหละอิ่ม
มันพอณปัจจุบัน
อ่า พอมันพอเพราะมันจะอิ่มอย่างนั้นได้มันต้องอยู่กับปัจจุบันหมด
เจ้าค่ะ
อยู่กับปัจจุบันหมดความอยากมันจะหายไป
เจ้าค่ะ
เออความอยากหายไปแต่มันก็ยังเป็นแค่ อุเบกขาเห็นยังไงยังไม่ลงไป <laughs> ต้องใช้การกระตุ้นขององค์องค์ศาสดาปึ้ง
ค่ะ
เบื่อหน่ายแล้วคลายอุเบกขาละลายลง
ค่ะ
เหมือนกับสังขารนะ มันละลายเพราะ เห็นอกเห็นใจปัญญามันเกิดเมตตามันเกิดปัญญามันเกิดมันถึงละลายไอ้นี่ก็เหมือนกัน พอถึงอุเบกขาแล้วไม่ออกฤทธิ์แล้วจะให้มันละลาย ต้องใช้คำสอนถ้าไม่รู้นะอาจจะมีวิธีอื่น แต่เท่าที่ค้นมาไม่มี ใช้คำสอนขององค์ศาสดาอย่างเดียวเบื่อหน่ายอย่างเดียวเลย ลองดูนะเออ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้เราก็ มันเงี้ยแหละ มันไม่ครูบาอาจารย์ ไม่ไม่มาบอกให้แล้ว
ค่ะ
หลวงพ่อครับคำว่าเซ็กนี่หมายถึงความอยากเกิดหรือเปล่า
ไม่ใช่อยากเกิดนั่นเป็นผลแล้ว อยากเกิดอยู่ระดับนี้หมดเลย เซ็กเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบเหมือนจักจี้อะไรอย่างเงี้ย ซ่อนอยู่ข้างล่าง แล้วเรามันไม่เห็นรอยเชื่อมต่อเลย
ตอนนั้นที่มันเห็นมันเห็นว่าเออไอ้ตัวนี้มันคือแรงดึงดูดของสัตว์โลก ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ สัตว์เล็กสัตว์น้อยมันเป็นเหมือนหมดเลยอ๋อ ไอ้ตัวนี้ มันให้ให้วัฏจักรมันจะยังคงอยู่ได้
แต่เราเห็นภาพรวม
ค่ะ
แต่เห็นภาพรวมแต่เราไม่เห็นวงจรที่มันวิ่ง นะพระพุทธเจ้าให้เห็นวงจรที่มันวิ่ง นี่มันวิ่งเพราะความอยาก <laughs> ก็เลยวิ่ง
อย่างนั้นในระหว่างที่เราอยู่กับขันธ์เนี่ย มันทำอะไรได้ก็ทำไปไม่ต้องใช้ไม่ไม่อยาก
ให้อยู่กับปัจจุบันไง
ปัจจุบันทำอะไรได้ก็ทำค่ะ
เออเอออยู่ปัจจุบันมันจะอยู่ตรงนี้หมดเลย
ค่ะ
มันจะไม่มีความอยาก
ค่ะ โอเคเข้าใจ
อยู่แค่ปัจจุบันอย่างเดียว
ค่ะ
ไอ้นี้ปั๊บ เดี๋ยว ระหว่างที่มันเป็นปัจจุบันปัจจุบันหมดจะ
มันลงมาเนี่ย
เดี๋ยวคำสอนของพระพุทธองค์มาปั๊บปุ๊บลงไปข้างล่าง
ค่ะ
ไอ้ตรงคลายกำหนัดจะไปคลายเซ็กแล้ว
ไอ้คำว่าอิ่มอารมณ์นี้มันก็เป็นชั้นๆนะหลวงพ่อ
ใช่
แล้วเรามาอิ่มตรงตอนเนี้ย อีกอย่างหนึ่ง
ก็ก็ ความรู้เราอะค่อยๆละเอียดขึ้น ละเอียดขึ้นเอ้ยยังไม่อิ่มนี่หว่าเดี๋ยวลงไปอีกที เออ ความอิ่มจริงพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ตามความรู้ของเรา หมดนะ อ้าวอยู่ที่ความเพียรอย่างเดียวตอนนี้ เพราะความเพียรทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้
เจ้าค่ะ
เราเลยอยู่กับปัจจุบัน เราอยู่กับปัจจุบัน มันเลยพอหมด
ค่ะ
เออ พอมันก็เลยอิ่มอยู่ตรงนี้ อิ่มอารมณ์อย่างนี้
ค่ะ
ความอยากมันหายไปเพราะพอ
ค่ะ
มันสั้นๆแต่ละเอียดยิบตรงนี้
ต้องใช้เวลานานมาก กว่าจะเข้าใจ เราว่าเอ๊ะเราเข้าใจหมดแล้ว มันยังมีอะไรหน่อย <laughs>